All New Mu-X รถแต่งหล่อๆ กับสภาพสดสุดๆ ไปเลย ไปชมกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็มาเจอกับหญิงนะคะแล้วก็ร้าน สิบเก้า โพธิ์ศรีทองอีกเช่นเคยนะคะคุณลูกค้า ซึ่งวันนี้นะคะหญิงจะพามาชมกับรถยนต์คันนี้เลยค่ะ เป็น All New Mu-X นะคะ คันนี้เนี่ยเป็นเครื่อง สามจุดศูนย์ Blue Power นะคะคุณลูกค้า และที่สำคัญคันนี้เป็นโฉม Minor Change ปี สองพันสิบเจ็ด นั่นเอง เดี๋ยวเราไปชมกันนะคะว่ารถคันนี้จะสวยขนาดไหนนะคะ คันนี้เนี่ยต้องบอกว่าเป็นสีขาวยอดนิยมเท่านั้นยังไม่พอนะคะ คันนี้มาชุดแต่งสีดำทั้งคันเลย คือทำให้รถคันนี้ดูเท่มากยิ่งขึ้นนะคะ นี่เลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นตัวกันแมลงสีดำนะคะ ครอบดวงไฟด้วยสีดำแบบนี้เลยนะคะ แล้วถัดมาเนี่ยซุ้มล้อก็จะเป็นคาดดำแบบนี้เลยนะคะ อ่าและที่สำคัญนะคะคันนี้เลยเป็นแม็กรมดำนั่นเองนะคะ และก็ได้ยางใหม่ด้วย ยางใหม่เนี่ยเป็นยางของ Bridgestone นั่นเองนะคะ รถสภาพสวยมาก คันนี้นะคะไม่ใช้ไปเพียงแค่ประมาณ หกหมื่น กิโลนะคะ คันนี้ไม่ใช้ไปเพียงแค่ประมาณ หกหมื่น กิโลนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคิ้วกันศาสตร์หรือส่วนของมือจับนะคะ อันนี้ก็คือแต่งเป็นสีดำมาทั้งคันเลยนะคะ แต่งเป็นสีดำมาทั้งคันเลยนะคะ คราวนี้เนี่ยเออเมื่อเปิดเข้ามาภายในรถนะคะ คันนี้เนี่ยเป็นรุ่นท็อปนะคะ คันนี้เป็นรุ่นท็อปเครื่อง สามพัน ขับเคลื่อนสองล้อนั่นเอง กุญแจก็มีแบบนี้ครบทั้งสองชุดเลยนะคะ แล้วพอเข้ามาด้านในเนี่ยเดี๋ยวหญิงสตาร์ทเสียงเครื่องให้ฟังก่อนเนาะ คันนี้เนี่ยไมล์ใช้ไปเพียง หกหมื่น กิโลนะคะ คุณลูกค้า แล้วก็มีประวัติเช็คศูนย์ตลอดนะคะ คันนี้เนี่ยมีประวัติเช็คศูนย์ตลอดนะคะ เดี๋ยวหญิงพาชมเลขไมล์ เดี๋ยวหญิงพาชมเลขไมล์นะคะ เลขไมล์คันนี้นะคะ ใช้ไปเพียงแค่ หกหมื่นสองพัน กว่าๆเท่านั้นนะคะ คันนี้นี่ต้องบอกว่าสภาพรถเนี่ยพร้อมใช้งาน สภาพสวยมาก รถใช้น้อยมากนะคะ อ่า นี่เลยนะคะ พวงมาลัยเป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันแบบนี้เลยนะคะ พวงมาลัยเป็นมัลติฟังก์ชันแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็คันนี้เนี่ยมี Navigator นะคะ แล้วก็แอร์เป็นรุ่นแอร์อัตโนมัตินั่นเอง เพราะว่าคันนี้เป็นรุ่นท็อปนะคะ แล้วก็อ่าเป็นรุ่นท็อปเราก็ต้องมาพร้อมด้วย Engine Start นะคะ แล้วก็อันนี้นะคะ เขาจะมีแต่งในส่วนของตัวเครื่องเสียงมาด้วยนะ อ่า นี่เลยนะคะ เราสามารถปรับระดับได้เลยนะคะ นี่เลย แล้วคันนี้นะคะ เห็นไหมคะ หัวเกียร์เนี่ยมีความหรูหราด้วยสีดำหนังสีดำนะคะ คาดกับลายไม้แบบนี้เลยนะคะ อ่า แล้วก็ คันนี้นะคะ เอกสารที่มาจากทางป้ายแดงเนี่ยก็ครบอีกเช่นเคยนะคะ มาเป็นเล่มแบบนี้เลยนะคะ เอกสารนี้มาแบบครบมากๆนะคะ นี่เลยแล้วก็คันนี้นะคะเดี๋ยวหญิงจะเปิดในส่วนของตัวสมุดรับประกันให้คุณลูกค้าดูนะคะ อ่าคันนี้เป็นรุ่นท็อปโฉม Minor Change แล้วนะคะ เป็นโฉม Minor Change นะ โฉม Minor Change เนี่ยก็คือจะมาเป็นในปีของ สองพันสิบเจ็ด เนาะ มันจะมีโฉมก่อนที่จะ change อีกโฉมก่อนหน้านี้ก็คือจะมาเป็น สิบหกจุดสิบเจ็ด นะคะ แต่ว่าคันนี้เนี่ยเป็นโฉม Minor Change ก็คือเป็นรถที่มาในปี สองพันสิบเจ็ด นะคะ แล้วก็บางคันเนี่ยก็จะลากจดไปเป็นปี สองพันสิบแปด นะคะ แต่ว่าเป็นโฉมเดียวกันเนาะ เพราะว่าโฉมของ The Iconic ก็จะมาเป็นปี สองพันสิบแปด เนาะ นี่เลย อ่า คันนี้เนี่ยมีประวัติเช็คศูนย์ตลอดเลยนะคะ คันนี้เนี่ยไม่ใช้ไปเพียงแค่ หกหมื่น กิโลเท่านั้น สภาพป้ายแดงเลยเห็นไหมคะ คันนี้มีประวัติเข้าศูนย์ทุกระยะเลยเห็นไหมคะ คือใครได้ไปเนี่ยเอาไปใช้ดูแลต่อได้แบบง่ายๆเลยนะคะ เข้าศูนย์มาตลอดนะคะ เรารับประกันในเรื่องของไมล์แท้ให้นะ นี่เลย อันนี้ก็จะเป็นรีโมทต่างๆนะคะ เป็นรีโมทต่างๆนะคะ เพราะว่าของ Mu-X เนี่ยเขาจะมาทั้งจอหน้าแล้วก็จอกลางเลยนะคะ แล้วก็ตัวกระจกตรงเนี้ย ก็คือเขาจะมีในส่วนของตัวมีกล้องบันทึกการเดินทางให้นะคะ ซึ่งตัวกล้องเนี่ยเราสามารถเปิดหรือปิดก็ได้นะ ซึ่งคันนี้จะมาพร้อมกับตัวรถเลยนะคะ พลาสติกยังไม่ได้ลอกออกเลยนะคะคุณลูกค้า พลาสติกยังไม่ได้ลอกออก เดี๋ยวเราไปชมตอนหลังกันเนาะ อ่า แล้วก็อีกนิดนึงค่ะ ก่อนไปเกือบลืม นี่เลยให้เป็นพรมอย่างดีนะคะ พรมเข้ารูปอย่างดีนะคะ นี่ อันนี้ถ้าเราไปตัดไปสั่งตัดเองก็หลายพันบาทอยู่นะ เดี๋ยวเราไปชมตอนหลังกันนะคะ เราไปชมด้านหลังกันนะ คันนี้นี่ต้องบอกว่านอกจากรถจะหล่อแล้วนะคะ คันนี้เนี่ยเป็นรถที่สภาพดีมากนะ ตัวจออะไรเนี่ยก็คือมาครบหมดแล้วทั้งจอหน้าจอกลางเลยนะคะ นี่ ของ Mu-X เขาก็จะมาให้ทั้งจอหน้าจอกลางแบบนี้เลยนะคะ เครื่อง สามจุดศูนย์ ประหยัดน้ำมันนะคะ เครื่อง สามจุดศูนย์ Blue Power ตัวนี้ไม่กินน้ำมันนะคะ รับประกันในเรื่องของตัวถังชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำตัดต่อทุกกรณีเลยนะคะ รับประกันให้หมดเลยนี่ แล้วมาส่วนของด้านหลังนะคะ ก็มาในส่วนของตัวชุดแต่งครอบไฟด้วยแบบนี้สีดำเลยเนาะ ตรงนี้ก็จะเป็นชุดแต่งนะ คันนี้เป็นรุ่น หกสิบ ปีนะคะ และคันนี้นะคะคุณลูกค้านอกจากมีสปอยเลอร์หลังพร้อมไฟเบรกดวงที่สามแล้วนะคะ ยังมีความเท่มากยิ่งขึ้นด้วยชุดแต่งตรงนี้ที่เพิ่มเข้ามาแบบนี้เลยนะคะ คือคันนี้นี่ต้องบอกว่าดูรวมๆแล้วมีเสน่ห์มากๆนะคะ ใครสนใจอยู่เข้ามาจับจองเลยนะ คันนี้ทะเบียนสวยจำง่ายเลยนะ ขึ้นต้นด้วยหกลงท้ายด้วยหก หก ก็คือตัวเดียวกับเลขเก้านั่นเองเนาะ สี่แปดสี่หก นั่นเองนะคะ อ่า เดี๋ยวเรามาชมด้านหลังกันนะคะ คันนี้รับประกันเรื่องของตัวถังชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำตัดต่อทุกกรณีแล้วก็รับประกันในเรื่องของตัวเลขไมล์ให้ด้วยนะคะ มาพร้อมพรมเข้ารูปอย่างดีแบบนี้เลยนะคะเดี๋ยวหญิงอยากจะให้กล้องซูมนิดนึงภายในเนี่ยเขาจะมีติดตัวลำโพงมาเพิ่มนะคะภายในเขาจะมีติดตัวลำโพงมาเพิ่มเดี๋ยวซูมให้ดูนะคะนี่เลยก็คือมีทางด้านซ้ายและด้านขวาเลยนะคะนี่เลยนะคะอย่างเมื่อสักครู่นี้ที่เราสามารถปรับเสียงได้จากตอนหน้านะอันนี้เขาก็จะมีแต่งตรงนี้มาเพิ่มนะคะนี่เลยค่ะรถสภาพสวยมากจริงๆใครหาอยู่นี่เอาไปใช้คุ้มมากเลยนะคะ ใครหาอยู่เอาไปใช้คุ้มมากเลยรับประกันในเรื่องของตัวถังชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำตัดต่อทุกกรณีนะคะแล้วก็รับประกันในเรื่องของเลขไมล์แท้ให้ด้วยนั่นเองนะคะ อ่าคราวนี้นะคะ คันนี้เนี่ยราคาปกตินะคะหญิงตั้งอยู่ที่ เก้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน นะคะแต่วันนี้ ราคาพิเศษเลยนะคะคันนี้จัดโปรโมชั่นเหลือเพียงแค่ แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะคุณลูกค้าซึ่งคุณลูกค้าที่เครดิตดีนะคะคันนี้เนี่ยสามารถจัดเต็มฟรีดาวน์ได้เลยนะคะแล้วก็จะผ่อนอยู่เพียงแค่ประมาณ หนึ่งหมื่นหกพัน กว่าบาทเท่านั้นนะคะเรทนี้ก็คือคำนวณที่ เจ็ดสิบสอง งวดนั่นเองนะคะและคุณลูกค้านะคะไม่ว่าจะอยู่ส่วนไหนของประเทศไทยนะคะก็สามารถซื้อรถได้ง่ายๆกับที่ร้าน สิบเก้า โพธิ์ศรีทองของเราได้เช่นเดิมนะคะใครสนใจสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะคะสามารถโทรมาสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่เบอร์ใต้คลิปนี้เลยนะคะแล้วก็อย่าลืมนะคะนึกถึงรถสวยสภาพดีไม่มีย้อมแมวนะคะต้องที่นี่เลยนะคะร้าน สิบเก้า โพธิ์ศรีทองรถมือสองของเรานั่นเองนะคะคุณลูกค้าและสิ่งสุดท้ายก่อนที่จะจากลากันไปวันนี้นะคะอย่าลืมนะคะใครที่ชอบชมรถยนต์สวยๆแบบนี้หรือกำลังหารถยนต์สวยๆใช้งานนะคะต้องอย่าลืมกดไลค์ให้หญิงนะคะกดแชร์กดติดตามแล้วก็กด subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะหญิงจะได้พาชมรถยนต์สวยๆแบบนี้เรื่อยๆเลยนะคะคุณลูกค้าแล้วก็ท่านไหนที่ชอบรถยนต์คันนี้นะคะอย่าลืมนะคุณสามารถโอนมัดจำเข้ามาเพื่อล็อกรถคันนี้ไว้ได้เลยนะคะ วันนี้เนี่ยหญิงต้องขอตัวไปก่อนนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้านะวันนี้ไปแล้วนะบ๊ายบาย